สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับฝน Rainy Season อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยฝนก็จะพาทุกคนนะคะมาทำผมลอนไปพร้อมกับฝนนะคะด้วยเจ้าเครื่องนี้นะคะตัวนี้จะเป็น LESASHA Auto Twist Hair Curve นะคะซึ่งจะบอกว่าใครที่เป็นมือใหม่หัดทำผมเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายๆเหมือนเดิมนะคะตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบมีปุ่มกดค้างอัตโนมัติคือมันเป็นเครื่องอัตโนมัติที่สามารถทำผมลอนได้เลยทุกคนวันนี้เนี่ยฝนก็จะมาลองไปพร้อมกับทุกคนเหมือนกันนะคะเพราะว่าฝนน่ะเพิ่งได้เจ้าเครื่องตัวนี้มาลองใช้เหมือนกันวันนี้ก็เลยคิดว่าโอเคถ้าเกิดในเมื่อคนที่เป็นมือใหม่หัดทำได้เนี่ยฝนก็เลยจะลองทำไปพร้อมกับทุกคนครั้งแรกเลยดีกว่านะคะแต่ก่อนที่จะไปนะคะฝนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Rainy Season ด้วยนะคะก็จะได้ติดตามกันทุกวิดีโอไปเรื่อยๆเลยนะคะไปพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะเดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันก่อนนะคะก็ดูนี่เป็นไงคะ รูปทรงรูปลักษณ์สวยงามเนาะแล้วก็สีสวยมากเหมาะกับแบบผู้หญิงหวานๆอย่างเรานะคะก็น้ำหนักเบาด้วยนะคะทุกคนก็คือสามารถพกไปต่างจังหวัดไปทำผมที่ไหนก็ได้เลยนะอันนี้ง่ายมากแล้วก็อย่างที่แบบใครหลายคนเคยใช้เจ้าตัวเครื่องของ LESASHA นะคะตัวแบรนด์เนี้ยก็น่าจะรู้ว่าตัวเครื่องเขาก็จะมีเหมือนเป็นโทมารีนที่ป้องกันทำให้ผมเราเงาอะไรเงี้ยสุขภาพดีระหว่างที่เราทำผมนะแต่ตัวนี้จะบอกว่านอกจากเขามีตัวโทมารีนแล้วเนี่ยฝนนะไปดูคู่มือมาเพิ่มเติมว่าเฮ้ยรูปทรงเขาดูแบบแปลกแตกต่างจากเดิมไปอะไรเงี้ยเขาว่ามี argan oil เพิ่มเติมเข้ามาด้วยทุกคนซึ่งมันจะทำให้ผมเราค่ะเป็นประกายเงาสุขภาพดียิ่งขึ้นในขณะที่เราทำด้วยนะคะนอกจากป้องกันผมเสียแล้วเนี่ยเขาก็ช่วยบำรุงผมไปในตัวด้วยนะทุกคนเดี๋ยวมาดูที่ตัวเครื่องกันนะคะก็อย่างเครื่องตัวเนี้ย ขนาดของเขาอะค่ะที่เอ่อเป็นแกนม้วนด้านในจะอยู่ที่ ยี่สิบห้ามิลลิเมตร นะคะก็ถือว่าเป็นไซส์ที่พอดีสำหรับคนที่ผมประบ่าประมาณฝนนะคะหรือว่าจะยาวกว่านี้เนี่ยก็ยังสามารถใช้เจ้าแกนตัวนี้ได้นะแล้วก็ตรงด้านนอกตรงนี้ค่ะจะเป็นฝาครอบที่กันความร้อนอีกทีนึงเนาะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวปุ่มเปิดปิดนะคะไม่ใช่สิเป็นปุ่มอัตโนมัติที่เราจะม้วนผมเขาอะค่ะก็คือจะเป็นปุ่มซ้ายกับปุ่มขวาก็คือเวลาใช้คือสามารถกดค้างได้เลยทุกคนแล้วลอนผมอะค่ะเขาก็จะม้วนไปตามที่เราเลือกเนาะเราอยากม้วนสลับยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลองทดลองใช้ดูได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นแถบที่แสดงอุณหภูมินะคะมีตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็สองร้อยสิบ องศานะคะฝนจะใช้อยู่ที่ระหว่างประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ ประมาณนี้น่าจะกำลังกลางๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะเดี๋ยวฝนจะกดวอร์มเครื่องเขาไว้นิดนึงอ่ะอันเนี้ยกดค้างไว้ค่ะก็จะเป็นแบบเปิดปิดเครื่องถ้าเราจะ ปรับอุณหภูมิอะค่ะมันจะมีปุ่มตรงนี้เล็กๆเนี่ยเราสามารถกดเลือกแบบนี้ได้เลย นี่ฝนก็จะปรับตั้งเขาไว้ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นสายที่สามารถหมุนได้ถึงสามร้อยหกสิบองศาเลยซึ่งจะบอกว่ารุ่นหลังๆที่เขาทำมาจะเป็นแบบนี้หมดเลยคือมัน ดีมากตรงที่เวลาเราใช้งานอ่ะมันสายมันจะไม่พันกันอ่ะก็คือเราม้วนไปอ่ะผมพันกันแกะผมเสร็จแกะสายต่อก็แบบเสียเวลามากอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะมีที่แขวนเกี่ยวน้องเขาไว้ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวฝนก็จะเริ่มจากแบ่งผมสักนิดนึงนะคะเพราะว่าผมจะค่อนข้างหนานิดนึงก็จะได้เห็นลอนชัดๆฝนจะแบ่งประมาณ สองถึงสาม ชั้นนะคะทุกคนอ่ะประมาณนี้ก่อนละกัน แล้วก็มัด เขาไว้นิดนึงนะคะ ใครที่มีแบบกิ๊บหนีบอะไรเงี้ยก็สามารถหนีบได้เลยนะคะหนีบผมเอาไว้นี่ฝนจะแบ่งเป็นประมาณนี้แล้วเดี๋ยวฝนจะแบ่งเป็นช่ออีกทีนึงนะคะในการทำจะทำให้ดูก็คืออย่างอันนี้ค่ะเราสามารถกดค้าง เนี่ย แกนด้านในของเขาก็จะหมุนแบบนี้เลยทุกคนอันนี้คือฝนกดแบบซ้ายนะคะ แล้วก็อ่ะอันนี้หมุนกลับอีกทีนึง ประมาณนี้ทีนี้เวลาขั้นตอนนะคะอันนี้ฝนตั้งอุณหภูมิไว้ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะตอนนี้ไฟเขาก็อ่ะคงที่และไม่มีกระพริบและฝนก็จะหย่อนผมลงไปโดยการแบ่งช่ออันนี้แล้วแต่ทุกคนเลยค่ะว่าจะแบ่งช่อออกมาประมาณไหนแต่อันนี้เดี๋ยวฝนจะทำให้ดูก่อนนะคะว่ามันง่ายยังไงนะคะ เราแค่หย่อนน้องเขาลงไป เดี๋ยวนะฝนต้องหาหาให้ตรงทิศทางนิดนึงนะฝนรู้วิธีการจับและเอาใหม่ก็คือกดน้องเขาอย่างนี้เมื่อกี้คือฝนหย่อนไปที่พิตตี้เราแค่เสียบเขาเข้าไปอย่างนี้นะคะแล้วเราก็ กดค้างไว้เลยทุกคนระวังต่างหูด้วยนะใครที่ใส่ต่างหูระยะอย่างเงี้ย กดเข้าไว้เลยทุกคนอยากจะบอกว่ามันเป็นนวัตกรรมที่เฮ้ยผู้หญิงเราต้องมีแล้วป่ะ สิบวิอ่ะพอน้องเขาดังเราเอาออกนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาทำอีกหนึ่งลอนนะคะโดยการเสียบน้องเขาเข้าไปเหมือนเดิม ฝนจะมองกับกล้องก็จะยากนิดนึงแล้วก็ลองหมุนอีกฝั่งหนึ่งดูกดค้างไว้เลยค่ะหรือใครจะปล่อยก็ได้แบบเนี้ยแล้วก็กดค้างเขาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ปล่อยนะคะรอทิ้งแป๊บหนึ่งแล้วก็อ่ะกดอีกทีก็ได้ แล้วปล่อยน้องเขาออกมา มันก็จะเป็นลอนที่แบบประมาณนี้ทุกคนเฮ้ยแต่เดี๋ยวเราต้องมาเซตเขาอีกทีนึงข้างในฝนจะไม่ได้ค่อยแบบซีเรียสกับเขาเท่าไหร่เพราะว่ามันอยู่ด้านในไงแต่เดี๋ยวข้างนอกเนี่ยเราจะจับลอนให้มันสวยงามกว่านี้นิดนึงทุกคน แล้วก็หยุดแป๊บนึงนะคะ แล้วผมก็จะม้วนหมุนเขาต่อในด้านเดิมอีกทีนึงเรากดปุ่มไหนเราก็กดปุ่มเดิมไปเลยทุกคน ทีนี้เดี๋ยวฝนจะปล่อยผมออกมาอีกชั้นหนึ่งนะคะแล้วก็ทำอีกหนึ่งครั้ง อ่ะเดี๋ยวฝนจะทำชั้นนี้อันนี้น่าจะเห็นชัดกว่าชั้นด้านในนะคะทุกคน อ๋อแล้วก็จะบอกว่าเจ้าเครื่องเนี้ยเขาจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าใครที่แบบทำอยู่แล้วเหมือนผมร่วงอย่างฝนอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วมีเศษเศษผมติดเข้าไปอ่ะเขาจะมีระบบที่เป็น auto save ทุกคนที่แบบว่าจะตัดไฟแบบอัตโนมัติเพื่อไม่ให้มอเตอร์ตัวเนี้ยเสียนะดีมากเลิศอ่ะอันนี้ผมจะเสียบเขาเข้าไปเหมือนเดิมแล้วผมก็จะม้วนเขาเลย ประมาณนี้ แค่นี้เออง่ายๆง่ายมากๆ ลุ้นลุ้นลุ้นเหมือนกันเพราะว่าเนี่ยเพิ่งเคยเพิ่งเคยใช้เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยเขาออกมา เนี่ย ทุกคนมันดีมากนี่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 แบบเฮ้ยดีมากเลยอะแล้วลอนมันก็แบบเป็นเกลียวแต่ถ้าใครที่รู้สึกว่ามันเป็นลอนที่ชัดเจนไปอะฝนแนะนำว่าเนี่ยทิ้งเขาไว้พักหนึ่งนะคะพอนี่เสร็จเราก็จะใช้นิ้วอะสางเขาออกลอนเขาก็จะสวยขึ้นเห็นปะ ฝนจะทำช่อต่อไปเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าแต่ก่อนเนี่ยฝนจะใช้เป็นเครื่องม้วนผมจริงๆฝนก็ยังใช้อยู่เหมือนเดิมเนี่ยแหละแต่ว่าเจ้าตัวเครื่องนั้นน่ะมันต้องใช้สมาธิในการทำมากแล้วแบบว่าใช้เวลาค่อนข้างนานบางทีแบบทำไปแล้วลอนมันจะหักอะเออเราก็รู้สึกอารมณ์เสียใช่ไหมอีกอย่างหนึ่งเครื่องเนี้ยเร็วมากสำหรับคู่ใครที่รอไปเที่ยวน่ะไม่มีบ่นบอกเลยอันเนี้ย แค่นี้เองเนี่ยทำไปพูดไปยังได้เลยไม่ต้องใช้สมาธิไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเขาจะนาบหน้าเราเฮ้ยเห็นป่ะทุกคนดีมากไม่ถึงสิบวิอะต่อหนึ่งช่ออ่ะเดี๋ยวฝนจะทำข้างต่อไปเลย ใครที่แบบอยากได้เอ่อลอนเล็กลอนใหญ่อะค่ะก็ลองแบ่งช่อได้เลยนะคะว่าจะใช้แบบไหนแค่นี้เลยแล้วก็ค้างเขาไว้แป๊บนึงนะคะแล้วก็ปล่อยเขาออกนี่เห็นไหมเลิศเลิศ แล้วก็อย่างตัวเครื่องเนี้ยด้านนอกค่ะเขาก็จะร้อนนะแต่ว่าเหมือนมันมีแผนการความร้อนอีกทีนึงเวลาที่โดนหูหรือโดนอะไรเงี้ยก็จะไม่ได้รู้สึกแบบร้อนมากหรือว่าแบบผิวไหม้อะไรอย่างเงี้ยคืออย่างก่อนหน้านี้ที่เราทำแล้วเรามัวแต่ดูนู่นดูนี่ระหว่างทำอ่ะมันฝนเคยนาบหน้าตรงเนี้ยแล้วไหม้ด้วยอยากจะบอกโอ้อ่ะอันนี้คือเสร็จแล้วชั้นที่สองนะคะซึ่งด้านหลังเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปเอื้อมให้ทำอะไรเห็นปะ คือเราดึงมาแล้วทุกอย่างก็คือเป็นลอนสวยงาม ทีนี้เดี๋ยวฝนไปชั้นเอ่อชั้นสุดท้ายนะคะแล้วก็จะแบ่งผมแบบง่ายๆเดี๋ยว อย่างตอนนี้ฝนจะทำแค่ประมาณครึ่งครึ่งเอ่อครึ่งหัวเนาะถ้าใครอยากได้ลอนที่เอ่อเด้งกว่านี้ทุกคนก็ลองเริ่มจากด้านบนได้เลยนะคะมันง่ายมากนี่เราก็แค่ดึงเขาเข้าไปประมาณนี้แล้วเราก็เกลียวเขาเลยจ้ะ แล้วก็ตั้งตั้งแกนตรงๆอะค่ะแค่นี้เลย แล้วก็ปล่อยเขาออกเนี่ยลอนมันก็จะขึ้นไปสูงขึ้นอีกนิดนึงนี่ทุกคนแต่ว่าฝนอาจจะไม่ชอบลอนที่แบบว่าเออแน่นมากเกินไปอะไรเงี้ยมันทำให้เราดูแบบดูมีอายุอะไรเงี้ยผมก็จะปล่อยลอนให้มันคลายๆนิดนึงอ่ะอย่างด้านนี้อันนี้เห็นกันชัดๆเลยว่าผมตรงใช่ไหมผมก็ จะลองม้วนด้านหน้าอีกหนึ่งครั้งตรงนี้ ก็จะสูงขึ้นนิดนึงปึ๊บ แล้วก็ และอย่างหนึ่งเนี่ยดูดูเหมือนผมจะพันกันแต่เขาไม่พันเลยทุกคนคืองงมากว่าเฮ้ยตอนแรกแบบมันมีนวัตกรรมแบบเนี้ยเราเข้าใจว่าหย่อนผมลงไปแล้วผมเราอาจจะพันหรือเปล่าใช่ไหมแต่ว่าไม่เลย อ่ะอันนี้ผมจะกดค้างไว้อีกรอบหนึ่งปึ๊บแล้วก็ทิ้งเขาไว้แป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็ เนี่ยเขาจะเป็นรอนแบบนี้นะแล้วผมก็จะใช้มือแบบค่อยๆสางออกอย่างนี้นะคะเออเห็นไหม แค่นี้เองแค่นี้เอง แล้วผมก็จะทำรอนต่อไปได้เลยง่ายๆจบนะคะแล้วเราก็ใช้มือของเราสางออกมาแบบนี้ได้เลย ส่วนด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวฝนค่อยแบบเซตกันอีกทีนึงนะทุกคน เฮ้ยมันเลิศมากเลยอะ ด้านหลังนี่ถ้าเรามองไม่เห็นก็คือง่ายๆแค่เราจับตรงนี้ แล้วเราก็หย่อนน้องเขาลงไปเหมือนเดิม แล้วก็ม้วน ปกติเนี่ยด้านหลังอาจจะมีปัญหาสุดตอนที่ม้วนผมเพราะว่ามันม้วนไปไม่ค่อยถึงหรือว่าทำแล้วลอนผมหักอะไรอย่างเงี้ยจะมีปัญหาเยอะมากแต่นี้ไม่มีปัญหาเลยจ้ะเห็นไหมสวยงาม เราก็ใช้มือสางได้เลย เดี๋ยวฝนจะขอลองทำข้างหน้านิดนึงนะคะว่าเขาจะม้วนได้ประมาณไหน แต่ว่าลอนแต่ว่าข้างหน้าผมก็คือจะเป็นกึ่งหน้ามานิดเดี๋ยวฝนจะขอลดอุณหภูมิลงมาสักนิดนึงเป็นสักร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้ลอนไหนนะน่าจะลอนเข้านิดนึง นี่ เห็นป่ะทุกคนเสร็จแล้วขอแอบดูกระจกนิดนึง แล้วก็ตรงนี้อีกข้างนึงนะคะ อันนี้ฝนจะลอนออก พอแล้วแค่นี้เอง เสร็จแล้วทุกคน มันมันง่ายมากง่ายจนแบบตกใจ ว่าปกติที่เวลาฝนทำฝนจะใช้เวลาก็ อย่างต่ำๆน่าจะแบบครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบนาทีได้ประมาณนี้นะคะในการลอนผมเพราะว่าผมฝนค่อนข้างเยอะแล้วก็หนานิดนึงยิ่งตอนผมยาวอาจจะทำยากมากๆนะคะแต่อันเนี้ย ประมาณเต็มที่อ่ะสิบห้านาทีน่าจะได้นะทุกคนคือเมื่อกี้ก็ลืมจับเวลาไว้นี่ เลิศมากทุกคนแบบดีแล้วก็ลอนผมก็ดูดิมีความสุขภาพดีด้วยนะคะนี่ให้ดูก่อนนะผมก็ไม่ได้แห้งเสียกว่าเดิมเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราไม่ต้องใช้สปงสเปรย์อะไรที่ให้มันยุ่งยากเพราะว่ามันมีแผ่นทัวมาลีนอย่างที่บอกมีแผ่นทัวมาลีนแล้วก็ argan oil ที่เขาเคลือบมาอยู่แล้วนะคะเป็นสารที่เคลือบตัวเอ่อแกนม้วนผมมาอยู่แล้วก็ทำให้ขณะที่เราทำผมเราก็จะดูเงาขึ้นด้วยเห็นไหมอ่าเป็นประมาณนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเครื่องตัวนี้ทำให้ฝนประหยัดเวลาไปได้เยอะมากนะคะอย่างที่ทำเมื่อกี้ประมาณสิบห้านาทีเห็นจะได้เนี่ยฝนก็ยังมีเวลาที่ ยังจะมีเวลายังจะมีเวลาที่มาสอนทุกคนทำผมเจ็ดวันเจ็ดทรงแบบไม่ให้น่าเบื่อกันนะคะอย่างฝนเป็นพนักงานออฟฟิศเนาะก็ต้องตื่นแต่เช้าอะไรเงี้ยมีเครื่องม้วนผมตัวเนี้ยก็คือถ้าทำง่ายแล้วเราสามารถที่จะทำแบบผมกรุบกริบกรุบกริบในเจ็ดวันไม่ให้น่าเบื่อยังไงนะ อย่างทรงแรกเนี่ยก็คือเป็นทรงปล่อยนี่แหละเราจะได้ปล่อยลอนสวยๆของเรานะคะให้สยายเนาะนิดนึงสวยแล้วใช่ไหมทีนี้ทรงที่สองเนี่ยเดี๋ยวฝนจะขออุปกรณ์เพิ่มเติมนิดนึงนะคะก็อาจจะเป็นหากิ๊บติดผมเก๋ๆสักตัวสองตัวนะคะอย่างที่ทุกคนเคยใช้กันเนี่ยเราก็จะเหน็บด้านข้างนะคะก็แต่งตัวให้เข้ากับอ c เซสซอรี่นะคะในแต่ละวันก็อย่างอันนี้ฝนจะใช้เป็นกิ๊บมุกละกันนะคะเห็นชุดมันขาวๆนิดนึง <laughs> เราก็เหน็บเขาไปเลยง่ายๆแค่นี้เองทุกคน แค่นี้เราทรงผมเราก็จะดูเก๋ขึ้นละ เนี่ยเห็นปะ อ่า อันนี้เราก็จะได้เป็นลุคของวันที่สองนะคะ ทรงที่สามเนี่ยผมก็เห็นสาวเกาหลีเขาทำมา หลายคนมากๆเลยว่าเฮ้ยแบบเขาทำผมทรงนี้ยังไงก็แอบไปดูเทคนิคเขามาจริงๆมันง่ายมากทุกคนแค่เราแบ่งผมนะคะตรงนี้นิดนึงนะ แค่กระจุกนี้แล้วก็กระจุกด้านหน้าเท่านี้เลยแล้วเรารวบตรงนี้ไปใช่ไหมคะเราเอาตรงนี้สอดไปข้างหลัง ตรงนี้สอดไปข้างหลังสองฝั่งนี้นะคะ แล้วเราใช้หนังยางเส้นเล็กๆอะทุกคนแบบแบบไหนก็ได้นะคะ มัดเขาไว้ คือเป็นการเก็บผมด้านข้างที่ทำให้งงว่า เอ๊ะ เออ สาวเกาหลีเขาทำไมเวลาก้มหรืออะไรอย่างเงี้ยทำไมผมด้านข้างเขาถึงไม่หลุดลงมา ประมาณนี้ เดี๋ยวนะฝนจะมัดให้ทุกคนดูก่อน ก็คือแค่เอาด้านข้างมัดเขาเก็บเข้าไป ตรงเนี้ยมันก็จะกลายเป็นทรงที่เหน็บด้านข้างหูนะคะ เนี่ยเวลาเราก้มๆเงยๆทุกอย่างมันก็จะยังอยู่เหมือนเดิมเห็นไหมทุกคน เหมือนเราทัดผมอะเหมือนเราเอาผมทัดหูทุกวันนั่นแหละ แต่ว่าแค่รู้สึกว่าเวลาอย่างเงี้ยลมพงลมพัด มันก็ยังอยู่ดี เห็นปะก็สวยแล้ว ทรงที่สามจบแล้วค่ะ ทรงที่สี่เนี่ยก็จะเป็นทรงที่ฝนทำค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน เพราะว่าพอผมหน้ามาด้านหน้าเริ่มยาวเนี่ยก็จะเริ่มรำคาญใช่ไหม ทรงที่สี่ฝนก็จะเป็นการมัดครึ่งหัวโดยการที่เสยเขาเข้าไปแบบไม่ได้ตั้งใจทุกคน เสยเขาอะค่ะ มันจะมีวิธีการแบ่งครึ่งหัวอย่างหนึ่งตรงที่ถ้าเรามัดแบบนี้ ผมมันก็จะดูเป็นอีกในรูปแบบหนึ่งแต่ว่าฝนน่ะจะชอบมัดขึ้นประมาณนี้ทุกคน แล้วก็จะทิ้งตรงนี้เขาลงมาหน่อยๆประมาณนี้ แล้วเราก็มัดเขาแบบไม่ได้ตั้งใจค่ะ ใช้หนังยางแบบไหนก็ได้ที่ทุกคนมีเลยนะคะ แล้วก็เสยผมน้องเขาขึ้นไปนิดนึงนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ดึงเขานิดนึงค่ะทุกคน แล้วก็ ผมด้านหลังที่ม้วนเนี่ยเราก็จับตรงนี้เขานิดนึงให้ผมมันลงมาเป็นเกลียวนิดนึงนะ แล้วก็เดี๋ยวขอแอบดูกระจกนิดนึง ดึงปอยหวานๆตรงนี้ของเราลงมานะคะ ถ้าใครแบบมีเวลานิดนึงอ่ะก็พอดึงตรงนี้ลงมาแล้วใช้ตัวม้วนลอนนะคะ ม้วนนิดนึงก็ได้ ก็จะเป็นอีกลุคนึงที่ดูน่ารักกุบกริบ เสร็จแล้วค่ะทุกคนง่ายมาก แต่เราก็จะต้องจับลอนเขานิดนึงนะ อ่า ก็เป็นทรงที่สี่ง่ายๆนะคะ ในตอนเช้า ทรงที่ห้านี่ก็ต้องถือว่าเป็นทรงเบสิกมากๆเลย แต่ว่าเออกิมมิคของเรามันจะอยู่ที่ความลอนผมของเราที่แบบมันมีผมที่สวยแล้วเนาะ แค่เรารวบหางม้าด้านหลังแบบต่ำๆทุกคน เดี๋ยวฝนขออนุญาตหันด้านหลัง ก็คือรวบผมหางม้าได้เลยแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็มัดเขาแบบหลวมๆเหมือนไม่ได้ตั้งใจมัดอะไรอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็ดึงเขาเป็นช่ออย่างเงี้ยค่ะ นิดนึง แค่นี้เลยทุกคน ดึงให้ผมรู้สึกดูพองๆนิดนึงอะค่ะ แล้วก็ปล่อยปล่อยหน้าม้าด้านข้าง ใครที่มีก็คือปล่อย ถ้าใครไม่มีก็รวบตึงได้เลยนะคะ เนี่ยด้านหลังมันก็จะเป็นลุคที่ ประมาณนี้ มันก็จะดูเป็นเฮ้ยดูเป็นทางการขึ้นมานิดนึงนะคะ เวลามี meeting มีประชุมต่างๆ ก็สามารถทำทรงนี้ได้เลย หรือว่าใครที่อยากจะหาพวกเอ่อกิ๊บหรือว่าเป็นโบอะค่ะมาผูกอันนี้ก็จะดูน่ารักขึ้นนะ ทรงที่หกเนี่ยฝนก็จะมัดเหมือนเดิม แต่ว่าอันนี้จะมัดเป็นหางม้าสูงนิดนึงนะคะ เราก็จะรวบผมขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วก็ ปล่อยตรงนี้ด้านหน้านิดเดียวพอทุกคนแค่ให้พอมีเฮ้ยดูมีอะไรแต่ถ้าสำหรับใครที่แบบเคยรวบตึงแล้วแบบเออเขาเรียกว่าอะไรเปิดโงเ่เฮงอะไรประมาณนี้ก็เปิดได้เลยนะแต่ว่าฝนนะจะชอบปล่อยไปด้านหน้านิดนึงแล้วก็ด้านหลังป้ามันจะดูเป็นแบบเป็นพุ่มๆอย่างเงี้ยเฮ้ยดูผมดูผมเยอะดูผมสวยดีแล้วก็ใช้หนังยางอะไรก็ได้นะคะอันนี้ฝนจะเปลี่ยนเป็นหนังยางแบบนี้แทนนะให้ผมมันดูตั้งขึ้นนิดนึงนะคะ แค่นี้เลยทุกคนแล้วก็ดึงเขานิดนึงให้มันดูหนาๆเห็นป่ะทุกคน มันก็จะดูแบบเป็น พวงหางม้าสวยๆดูผมแบบหนาขึ้นอะไรแบบนี้นะคะทรงที่เจ็ดนะคะอันนี้ก็จะ advance ขึ้นมานิดนึงนะคะก็จะใช้หนังยางสามเส้นนะคะทุกคนแล้วก็ทุกคนแบ่งช่อผมให้ได้เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรสามส่วนนะคะอ่ะเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรอะช่อแรกก่อนเป็น กลุ่มนี้นะคะ <laughs> เป็นกลุ่มน้องคนนี้นะคะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวขอดูกระจกนิดนึง แค่นี้เลยแล้วก็มัดเขาหลวมๆไว้ก่อน เสร็จแล้วนะคะก็มัดอีกกลุ่มหนึ่งนะคะตรงนี้ เป็นกลุ่ม ช่อที่สองนะคะ นี่ประมาณสี่ชุด แล้วก็มันจะเป็นประมาณนี้ก่อนนะทุกคนอย่าเพิ่งตกใจแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่สามตรงนี้นะคะ ก็จะออกมาเป็นกลุ่มก้อนประมาณ <laughs> กลุ่มก้อนนะคะเป็นกลุ่มประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการ เหมือนทรงผมในวัยเด็กทุกคนที่ทุกคนเคยเล่นกันนะคะเป็นแหกผมออกตรงนี้แล้วก็ม้วนกลับเข้าไปหนึ่งครั้งนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะดึงตรงนี้เขานิดนึง ให้มันดูแบบพองๆนิดนึงแล้วก็ตรงนี้นะคะ ช่อที่สองเราก็แหกเขาเหมือนกัน แล้วก็ม้วนกลับเข้าไปเหมือนกันค่ะทุกคน แล้วเราก็ดึงดึงเขาให้ดูแบบพองๆหลวมๆนิดนึงนะคะหลังจากนั้น ตรงนี้ กลุ่มที่สามเหมือนเดิมค่ะม้วนเขากลับเข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็ดึงเขาให้แน่นขึ้นนิดนึงนะคะหลังจากนั้นเราก็ดึงตรงนี้ให้ดูพองๆ ทีนี้เราก็จะมาต้องต้องมาจัดทรงกันนิดนึงนะคะอย่างตรงนี้ค่ะเราสามารถเก็บก็คือเอากิ๊บอะค่ะเหน็บเข้าไปได้เลย ผมก็จะใช้วิธีการเหน็บ ตรงปลายเนี้ยค่ะเออเขาเรียกว่าอะไรอะปลายหนังยางอะเราก็จะเหน็บเก็บเขาเข้าไปตรงนี้นิดนึงนะคะ เราจะได้ทรงผมอีกทรงหนึ่งที่ดูไม่เป็นทางการมากแต่ก็ยังดูแบบหวานๆนะคะ ดูแบบเออยังดูไปทำงานหรือดูไปเที่ยวต่อได้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นทรงที่เจ็ดทรงสุดท้ายนะคะ ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเครื่องทำผมในวันนี้นะคะ ทุกคนจะบอกว่าเป็นไงประหยัดเวลาแล้วก็ใช้ง่ายมากๆเลยนะคะ ใครที่แบบมือใหม่ก็สามารถทำได้เหมือนกันดูอย่างฝนสิเนี่ยเป็นการทำผมครั้งแรกก็เฮ้ยเป็นลอนที่สวยงามด้วยเห็นไหมแล้วก็ยังมีเคล็ดลับอีกเจ็ดวันเจ็ดทรงให้ได้ให้ทุกคนได้ไปทำตามกันนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันเนาะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่แบบสนใจแล้วก็อยากไปหาซื้อมาลองใช้นะคะ ตัวนี้ก็หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยค่ะทุกคนราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแต่ได้ผมประมาณนี้ก็คุ้มนะทุกคนไม่ต้องเข้าร้านทำผมเลยเห็นไหมก็ยังไงลองไปหาดูกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยฝนก็ขอบคุณมากเลยที่เข้ามาชมคลิปตัวนี้กันนะคะ ใครที่แบบอยากให้ฝนนะคะมาสอนทำผมหรือว่าลองใช้เครื่องทำผมแบบไหนนะคะ ก็มาคอมเมนต์กันได้นะคะ เดี๋ยวฝนจะพยายามมาทำให้ดูเนอะเพราะว่าฝนก็ทำงานประจำด้วยนะคะ ทุกวันเลยวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยฝนก็จะมีเวลาว่างมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ